สวัสดีครับ เอ่อ อันนี้ ไลฟ์ก่อน เอ่อ ตัดคลิปย่อยครับ ก่อนที่จะไลฟ์คืนนี้นะ เดี๋ยวว่า ถ้าเหลือชุด ถ้าเหลือองค์ไหนก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะครับ แล้วก็มี ของที่ว่าเหลือจาก จันทร์ถึง เอ่อ อาทิตย์ถึงศุกร์นะครับ จะที่ว่ายังไม่ได้ปิดก็จะมาไลฟ์ให้คืนนี้นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นรูปถ่ายกตัญญูปีหกสองนะครับ อันนี้ องค์นี้ที่แรกออกตัวมานี่พันกว่าเลยนะครับ พัน พันสองถึงพันห้าเลยนะ รูปถ่ายปีหกสองนะครับ เอาเก้าร้อยบาทพี่พร้อมกล่อง กล่องเดิมนะครับ เก้าร้อยบาท รูปถ่ายสีครึ่งองค์ หลังกระตุดสามดอก เดิมบาง เออเหมือนจะมี อ๋อมีสององค์นะองค์ละเก้าร้อยเหมือนกันนะมีกล่องสีแดงกับกล่องสีน้ำเงินนะครับ อ๋อมีครึ่งองค์กับเต็มองค์อ่ะครึ่งองค์เต็มองค์ องค์ละเก้าร้อย <coughs> ปกโพปีสามเก้าหลังพระแม่ธรณีนูนนะครับอันนี้ เอ่อ เกิดการกระเทาะนะเกิดการกระเทาะนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่ถึงกับองค์พระนะครับ ปีสามเก้า นะ อ๋อนี่นิดเดียว เรื่องปกตินะครับพระผงปีสามเก้า เป็นพระเนื้อแข็งนะครับชอบลั่น เอาไวๆนะพี่นะตลับพุกนะครับตลับพุกเนี่ย นั่นใบเกือบสองร้อยนะอันนี้เอาไป สองพันบาทแล้วกันอย่าต่อนะพี่นะ <laughs> ต่อไม่ได้นะ เอาสองพันบาทนะขายไวๆแล้วไม่อยากไม่อยากดึงนะครับขายไวๆดีกว่า อืมถ้าถ้าถ้าขายถ้าถ้าถ้าขายแพงเนี่ยอยู่นานครับแต่ขายได้นะแต่คราวนี้อยากขาย ง่ายๆนะขายง่ายๆขายไวๆ หลวงปู่เอี่ยมโหผิวผิวเป็นน้ำมันก๊าซออกออกลายเสือเลยนะครับ กันภัยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยก็มีประสบการณ์ ย้อนยุคก็มีประสบการณ์นะครับทำเป็นทำ นั่นไปนะราคาขึ้นดีนะครับ บางรุ่น ขึ้นหลายพันแล้วนะ ผิวลุ้งนะลุ้งออก ลายคล้ายๆลายเสือเหมือนกันนะฮะ อันนี้เอาเอาห้าร้อยบาทแล้วกัน พร้อมกล่องนะครับ ห้าร้อยบาท กันภัยห้าร้อยบาท หลวงปู่เอี่ยม ปีหนึ่งห้าโคนอน อันนี้หลวงปู่โต๊ะเสกนะครับ กำลังหากันเลยนะฮะองค์นี้พิเศษ เลี่ยมตลับเงินนะครับ อันนี้เป็นตลับเนี่ยฮะเป็นตลับสามารถแกะแล้วก็เอารุ่นเดียวกันเนี่ย หรือเหรียญที่ใกล้เคียงเนี่ยเอามาใส่แทนได้นะครับ ตัวตลับเนี่ยพี่สามารถไปล้างได้นะ ล้างให้ขาวได้นะครับ คือไม่เกี่ยวกับองค์พระเลย สามารถแกะออกเหลือแต่ตลับแล้วไปล้างทำความสะอาดได้เลยนะ หรือใช้ยางลบก็ได้นะ ยางลบ ยางลบเราขัดเนี่ย ขัดแล้วจะขาว องค์นี้เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าตลับนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ ตลับ ตัวตลับเองก็ประมาณ พันเจ็ดพันแปด เหมือนกันนะฮะ พร้อมพระเนี่ยมัน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วพระเปลือยก็เป็นพันแล้ว หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งห้า ครบห้ารอบนะครับ ปีหนึ่งห้า หลวงพ่อเกษม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ เอา หนึ่งพัน บาท พระยังสวยอยู่นะครับ พระแทบจะเปิดนิดเดียวนะ จมูกแตกนิดเดียว แต่ว่าไม่ได้แบนนะ แค่เหมือนวางกับเหรียญด้วยกันเนี่ย เลยแดงนิดเดียว เอา หนึ่งพัน บาท สภาพยังสวยอยู่ เหรียญรุ่นแรก สามัคคีมีสุข หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ กระไหลทองเอา แปดร้อย บาทข้างหลังเขียนว่ากูผู้ชนะนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราช แปดร้อย บาท <coughs> หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ นี่น่าจะออกนอกวัด จันทบุรี โรงเรียนนะครับ โรงเรียนสำนัก กระท้อน เอ๊ะ โรงเรียน โรงเรียนวัด โรงเรียนวัดสำนักกระท้อน ปีหนึ่งเก้า อ่า ปีหนึ่งเก้า เป็นกระไหลทองนะครับ อันนี้ดูง่ายนะครับ ปีหนึ่งเก้ากระไหลทอง อันนี้เอาหนึ่งพันบาท สายเสือนะครับ แรงมาก พ่อท่านคงนะครับ ตรงนี้เป็น หลวงพ่อรวยอายุยืนนะครับ อายุยืนปีห้าห้า อันนี้เป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อเลยนะ แล้วก็ ราคา แพงนะครับ แพง อันนี้เอาแบบไวๆเนี่ยเอาหนึ่งพันบาทนะพี่นะ ผิวไฟ ถามว่า <laughs> ผิวไฟสวยไหม โอ้โห แทบจะลวกมือเลยครับ ไฟแดงแป๊ดเลย สวยมาก เอาหนึ่งพันบาท อายุยืนเนื้อทองแดงนะครับ เจออัลปาก้าเปิด สองพันห้าร้อย ไม่เอากล้า กลัวเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่กล้าเอามานะ กลัวติดมือ <laughs> อันนี้เอาหนึ่งพันบาท ปิดตาหลวงปู่แผ้ว ปีเจริญพร ปิดตาเจริญพร เอาห้าร้อยบาท นี่หลวงปู่แผ้ว พร้อมกล่องเดิมนะ ห้าร้อยบาท เนื้อเขียวนะ สวย เขียวก้านมะเละ <coughs> สองมหาบารมี เอาแปดร้อยบาท นี่คือสองรูปนะครับ สองรูป สองรูป เฉลี่ยรูปละสี่ร้อยบาท เป็นยันนูนนะ พร้อมกล่อง อันนี้ใครสั่งไว้ผมหาหาลายไม่เจอ ไม่งั้นผม ยิงตรงไปแล้ว หาไม่เจอ มันนานจัด ลงขายก่อนดีกว่า หลวงปู่เอี่ยม ห้าร้อยบาท วัดสะพานสูง เนื้อทองแดง สองร้อยปีนะครับ ปฐมนาม สองร้อยปี เหรียญสวยมาก ประหลอดเลย นานๆจะเจอสวยๆนะ หนุมานหลวงปู่แผ้วเนี่ย เอา เอาหนึ่งพันบาทแล้วกันนะ เห็นเจ้าของบอกเช่ามาเก้าร้อยนะ ออกจากวัด อันนี้ล้มมวยมานะ เอาหนึ่งพันบาท หนุมานหลวงปู่แผ้วหนึ่งพันบาท ออกจากวัดเก้าร้อยนะพี่ หนึ่งพันบาท มีตัวเดียวด้วยเดินทั้งงานได้มาตัวเดียว แผ่นปั๊มหลวงปู่แผ้วเอาห้าร้อยบาท วันนี้มีงานประกวดที่อยุธยานะครับไปตั้งแต่ ไปตั้งแต่ตี ตื่นตีหนึ่งครึ่งนะครับออกจากบ้านตีสองนะครับถึงนู่นตีสี่ ทุนพิเศษ หาแถวนี้ไม่เจอนะพระต้องไปหากินไกล ห้าร้อยบาท แหวกม่านวัดหัวเด่น เอาสามร้อยบาทแล้วกันนะแหวกม่านวัดหัวเด่น อืม พร้อมกล่องเดิมนะสามร้อยบาท มวลสารดี หลวงพ่อรวยโอ้หลังๆสวยมากปีห้าเจ็ดนะครับหลังไก่ อืมหลวงพ่อรวย ผิวไฟสวยๆอีกแล้วอันนี้ก็หนึ่งพันบาทนะครับ สวยจริงนะเหรียญนี้ผิวไฟแวบเลย หนุนดวงเนื้ออัลปาก้าหลวงปู่แผ้ว เอา แปดร้อยบาทนะครับราคาเดิม เนื้ออัลปาก้าอ่าเนื้ออัลปาก้า หนุนดวงเนื้ออัลปาก้าแปดร้อยบาท พระผงหลวงปู่แผ้วเอาสามร้อยบาท ทำเหมือนเปียกทองนะแบบนี้ เอาสามร้อยบาท หลวงพ่อแช่ม เหรียญนี้สวยมากนะครับ หลวงพ่อแช่มหกรอบครบหกรอบ หลังหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับ อันนี้เลี่ยมวินเทจ เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกัน นะ ถ้า เอ่อ คลิปนี้นะครับ ตัดไว้ขายแค่ถึงสองทุ่มนะสองทุ่มแล้วก็มาดูไลฟ์สด ก็จะมีชุดนี้ที่เหลือแล้วก็ชุดตั้งแต่วันวันอาทิตย์ถึงวัน วันศุกร์อ่าที่ว่ามีอะไรที่ว่าเหลือจาก ที่ยังไม่ได้ปิดนะก็จะเอามาไลฟ์ให้ดูนะครับมีมากมีน้อยก็คอยดูกันแล้วกันเนาะ คอยติดตามแล้วกันส่วน เอ่อ ใครที่ เอ่อ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ add ไลน์มานะหรือว่าในช่องทางการติดต่อนะพี่ก็ทักมาก่อนได้นะครับทักมา add ไว้ก่อนได้นะเพราะว่าช่วงไลฟ์สดบางทีมันอาจจะ ทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับเดี๋ยวจะเสียโอกาส ก็ติดต่อมาก่อนได้ครับ ส่วนใครที่ ต้องการเอ่อส่งพระมาขายก็ ส่งรูปมาดูทางไลน์นี้นะครับเดี๋ยวเราได้ประเมินราคา ซื้อได้ก็ซื้อนะครับซื้อไม่ได้ก็ต้องผ่าน ไม่ไหว อ่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ